สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม Lost Diver Play และนี่คือการรอดได้ทีวี เราอยู่กับเกม Slender เยี่ยมไปเลย เอาละ นะครับ นี่คือเกม Slender นะครับเกมเก็บกระดาษในตำนาน อีกเกมนึง กด ซูมออกซูมออก เป็น พูดไม่ออกว่ะ เมาส์ไวเหลือเกินเฮ้ยกระตุกกระตุก อาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้ครับ <coughs> ในป่านี้ ผมรู้เลยว่ามีอ่ะ เอ้ย อ๋อ กิ่งไม้กิ่งไม้แหมกลัวเป็นหนังไปได้วิ่ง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  เฮ้ยโอ้นี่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  เกือบเลยเกือบเลย โอ้โหในบรรยากาศให้มากเลย ตอนนี้ผมปิดไฟใส่หูฟังเล่นนะครับผม มันกระตุกงี้วะน่ะ วนรอบเสารอบหนึ่งแล้วก็ไปเผาเลย อ่ะ เฮลมีช่วยกูด้วย อู้ อู้ ไปทางนั้นครับ <coughs> โหนี่ บรรยากาศแม่งน่ากลัวดีจริงๆอะไร เฮ้ยแน่แน่แน่ frame rate ตกนี่ครับต้องระวังครับ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่13ครับ เป็นเลขที่ดีนะสำหรับเกมนี้ โอ้โหนี่ frame rate ลงไปที่9เลยเมื่อกี้ เขาบอกให้ว่าบรรยากาศตอนนี้น่ากลัวมากๆครับ บรรยากาศในห้องผมโคตรเย็นเลย นะ ผมจะพยายามเก็บให้ได้ครบทุกแผ่นนะครับ พยายามนะครับ แล้วแม่งอะไรวะเนี่ย เสียวมันมาข้างหลังว่ะ เฮ้ยมาข้างหลังเราก็ไม่เห็นแล้วเสียวแม่งเดินไปแล้วก็แม่งออกมาจากต้นไม้อะ ถ้าโผล่มาแบบแวบนี่ก็มีเมาส์กระจุยกระจายได้นะครับผม เฮ้ย ทางยาวแบบนี้ครับมันน่า test จริงๆเลย แต่เราจะไม่ test นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเราจะพยายามเก็บ เราจะพยายามเก็บ กระดาษให้ครบนะครับผมจะไม่เล่นอะไรทั้งนั้น ปิดไปปิดมาแม่งมาชิบหายเลย ผมไม่อยากจะวิ่งไม่อยากจะอะไรทั้งนั้น พอปิดไฟแล้วขาสั่นว่ะ ตอนนี้ ถ้ากดแท็บดูได้แบบอันนิเซียก็ สมองเหลืองกันแล้วล่ะมือสั่นแล้ว นี่ โอ้มันเป็นต้นไม้ที่ ชวนให้น่าเข้าไปสำรวจจริงๆเลย อย่างไร้วี่แววของ Slender Man ครับผม นายแขนยาวกับเสื้อ สูทสุดเท่ Slender Man ผมจะกลัวตรงที่มันวนๆนี่แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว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 ห้ามหันกลับไปมองเด็ดขาด ไม่มีหรอกครับว่า มันจะมาโผล่ข้างหน้าครับเราไม่หันกลับไปมองก็จบแล้ว วอนโวนี่เอง เกมแบบนี้มันต้องมีสาวๆมานั่งเล่นด้วยสิวะถึงจะมัน เอ้าไม่มีอีก เอ้ย เจอแล้ว เฮ้ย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  เสียงซ่ามาเมื่อกี้ แผ่นที่2จาก8ครับ เราจะผ่านภารกิจนี้ไปได้หรือไม่ โอ้ยรำคาญเสียงกลองไว้ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ข้างอ้าว งานงอกแล้วไปทางไหนแล้วนะขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้ายแล้วกัน ห้ามหันกลับไปมองอย่างเดียวจบครับผมเกมนี้ไม่มีอะไรมากห้ามหันกลับไปมองแค่นั้นแหละเปิดมายังวะเนี่ยเปิดแล้ว นี่ผมเล่นสดเลยนะเนี่ยเพิ่งโหลดมาอะไรเบ็ดเสร็จปุ๊บเล่นเลย ไม่มีการ เล่นไว้ก่อน ใดๆทั้งสิ้นครับถึงเล่นไว้ก่อนมันก็เท่านั้นน่ะเพราะว่ามันจะเท่าที่ผมดูใน YouTube มามันจะแรนดอมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วว่ะ มันอยู่ข้างหลังเรานี่แหละ อย่าหันกลับไปป่ะครับ เดี๋ยวเราจะไม่เล่นอะไรทั้งนั้นนะเท่าที่ผมบอกไปแล้ว ผมจะไม่เล่นอะไรทั้งนั้นแหละ <coughs> อันที่สามเอ้ยเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนมันมีแกกแกกแกกตามเรามา จะไม่เล่นครับจะไม่เล่น จะไม่เล่นอะไรเลยครับ <coughs> เก่งจนคอสั่นแล้วนะ เปิดแท็บป่ะไม่อยากกดปุ่มอะไรนอกจากอื่นเดี๋ยวเกมหลุด แม่งเอ้ย Slender น่ากลัวจริงเว้ย ดูถูกไม่ได้ดูถูกไม่ได้เกมพวกนี้สุดยอดจริง อีกแล้วเหรอ อะไรอย่างนั้นก็ไปซ้ายวะ โอ้โหตรงนี้แหละ ปราบเซียน เราจะเข้าไปทางประตูหน้าเลยครับผม ระดับไหนแล้ว อย่าลืมซะว่าผมคือ Lost Diver Pain ผมเป็น Lost Diver ไม่มีใครทำอะไรกูได้ เฮ้ยจับปะเฮ้ยเก้าอี้ เฮ้ยจับปะเฮ้ย โอ้ เฮ้ยสะครับ เฮ้ยสะ ชิบหายเดินกลับไปแล้วชิบหายแน่นอนครับผม อ๋อ เรานะเอ้ยไม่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 ดูไม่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 ดูอะไรทั้งนั้นไม่ดูไม่ดู ตรงนี้ยังเข้าได้อยู่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยหลอกกูเข้ามาแท้ๆเราจะวนรอบๆข้างกันครับผม ภารกิจครั้งนี้มันช่างเสียวไส้เสียวพุงจริง เยี่ยวแทบแตก เฮ้ยโอ้ ไอ้สัตว์ ใครบอกกูว่าแม่งไม่แวบมาหาข้างหน้า โอ้เมาส์ลงไปตะตุ่มเลย นี่ผมเล่นกับ iPad Notebook อยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเก็บเมาส์ก่อน ไอ้สัตว์เอ้ย อยากเอาไปเล่นที่โรงเรียนจังเลย ถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้ว อย่างนี้แหละดี นะครับใครที่คิดว่าเกมนี้มันไม่แวบมาข้างหน้าเนี่ยมีส่วนใหญ่นะผมรู้ คุณคิดผิดแล้วครับ แม่งเยี่ยวแทบแตก โอ้ยเราจะไม่ไปทางนั้นละ สัตว์ โอ้นี่ โอ้นั่นคืออารยธรรมที่โบราณนะ เป็นอารยธรรมของชาวกรีก เขาจะนำหินพวกนี้ที่ทำมาจากแกรนิต พูดไม่ออก หน้าสี่แล้วเว้ย หน้าเด็กแล้วด้วย จะไม่เล่นอะไรทั้งนั้นละเดินไปเรื่อยๆ รอบเดียวก็พอแล้วมั้งแหม ค่อยๆตีลายในเข้าไปครับ อยากจะเปิดเพลงเหมือน SCP ว่ะแต่ ท่านผู้ชมคงจะรำคาญกันไม่เปิด ผมร้องเพลงไม่เพราะเท่า Hard Rocker ครับผม มึงโผล่มาข้างหน้าเอาดิ เอาดิมีปัดไม้ทิ้งอ่ะเอาดิ เนี่ย เล่นในห้องเย็นนะเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์เปิดพัดลม2ตัว ตัวเล็กกับตัวกลางมันยาวจังวะเฮ้ย ไม่อยากมาปิดไฟเล่นอะไรทั้งนั้น นี่เล่นในห้องเย็นนี่ยังเหงื่อออกอ่ะ เก่งกว่าตอนเรียนรอดออีก อะไรวะเนี่ย เกมนี้มันผมเป็นคนไอ้หน้าตามันก็ไม่น่ากลัวหรอกเป็นคนที่ขี้ตกใจมากๆ มากที่สุด ต้องพาใครมาเล่นด้วย เอาชั่วโมงหนึ่งเลยไหมเหมือน อัมนีเซีย กดดันว่า เราจะเดินไปทางไหนต่อดีวะ ตรงไปเรื่อยๆก่อน แผ่นที่4อีก4แผ่นครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น โอ้ ไม่เคยเห็นใน YouTube อ่ะ สไตล์นะครับเราจะวนรอบในก่อนเอ้ย จะวนรอบ โอ้ไปทางไหนดีวะเนี่ยจะเอาข้างในหรือข้างนอกดีกันนะ ถ้าข้างในแล้วแม่งโผล่มาข้างนอก โอ้โหท่อแม่งยาวชิบหายเลย โผล่มาเตะดินนะบอกให้ อย่าให้กูมีปืนนะมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะไหนวะมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอ้า บัสซบอะ4 แผ่นเองอะ ขนขาลุก โอ้ แม่งเอ้ย อะ รอบเดียว <laughs> รอบเดียว รอบเดียวพอแล้ว เฮ้ยน่ากลัวจริงว่ะ เออเว้ย อ่ะก็สำหรับ Slender Man ครับ Slender เป็นโหเป็นเกมที่อยากให้ลองเล่นมากเลยนะ ก็ ครับ ช่องผมมีการสนับสนุนด้วยนะ ก็สนับสนุนให้เล่นกันหลายๆคนครับเกมน่ะเป็นเกมนะเป็นอะไรที่เล่นคนเดียว ถ้าเป็นเกม co-op นี่จะสนุกมากเลยถ้าเล่นหลายๆคนนะ เร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ Killing Floor พร้อมกับเพื่อนๆของผมผมจะเล่นกับเพื่อนๆด้วยมีทีมงานนะ ก็ นะครับ ส่งเสริมครับให้เล่นกับเพื่อนเยอะๆครับจะได้มีมิตรภาพผูกพันกันก็สำหรับวันนี้ Slender ครับ ขอจบแค่นี้แหละแหมเหี่ยวจะแตกลงไปเยี่ยวก่อนนะครับผมก็สำหรับนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ออก